สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เราก็จะพามาชมชุด สองคูณสอง power mix นะครับ เอ่อในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ชุดนี้นะครับก็มาชมดูมีอะไรบ้างนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นเบส สิบห้า นิ้วนะครับผมตู้เจบินนะครับ พร้อม เป้าเสียบเสาปักครับ ส่วนกลางแหลม เราก็จะเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ แหลม driver นะครับ ไม้อัดแท้ครับสีระเบิดนะครับผม ด้าน power mix นะครับ เราก็จะเป็น power mix อ่า สี่ channel นะครับผม power mix สี่ channel นะครับ เป็นโมโนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ มี อี คิว ในตัวนะครับ อ่าบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ เอส ดี card ได้นะครับผม ตัวนี้ มีเอฟเฟกต์แท้ สิบหก โปรแกรม นะครับ ก็กำลังวัตต์ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ สี่ โอห์มต่อข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ส่วนไมค์ไมค์เราก็แถมไมค์หนึ่งชุดนะครับ ในราคานี้ครับ เป็นไมค์ เอ็น พี อี เป็นไมค์สายนะครับผม นะครับ ตัวนี้ ก็ส่วนตู้ลำโพงของเรานะครับผม ตู้ลำโพงของเราเนี่ยก็จะตัด network ในตัวเรียบร้อยนะครับ ตัดความถี่ที่ ประมาณ นะครับ โดยประมาณ หนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะครับผมที่เราตัด network ไว้นะครับผม นะครับ ก็ ส่วนกลางแหลมก็เหมือนกันนะครับ ตัด network ไว้ก็ ขึ้นร้อยเหมือนกันนะครับผม ขึ้นร้อยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือแยกเสียงอิสระนะครับผม แยกเสียงอิสระเลยครับ เบสเป็นเบสกลางเป็นกลางแหลมเป็นแหลมนะครับผมตัวนี้ นะครับ อ่าก็คือท่าน สูตรดูดูด้านหลังนะครับผม เราก็จะมีสายลำโพงนะครับ แถมให้นะครับผม นะครับผมสายพ่วงก็สองเมตรครับผมสายพ่วงสองเมตรนะครับผมตัวนี้นะ ครับ สายลำโพงที่เราแถมให้นะครับผมสายลำโพงที่เราแถมให้ก็ จะเป็น สาย วี ซี ที นะครับ เข้าหัว Speakon เรียบร้อยนะครับอ่ายาว เส้นละสิบเมตรนะครับ ยาวเส้นละสิบเมตร สองเส้นนะครับผมคือเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมร้องคาราโอเกะเล็กๆ หรือว่าสังสรรค์ในครอบครัวนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับผมก็ สนใจสั่งมาได้นะครับผม นี่นะครับ นะครับ เสียงไมค์ใช้ได้ครับผม ชุดนี้เป็นชุดขายดีของทางร้านอีกชุดหนึ่งนะครับผมในราคาที่ไม่แรงมากนะครับ ดอกลำโพงที่เราใช้ก็คุณภาพสูงครับผม ไม้อัดที่เราใช้ก็เป็นไม้อัดแท้ครับผมกันน้ำได้นะครับผมกันน้ำได้นะครับตัวนี้ ตะแกรงก็เป็นตะแกรงตัดนะครับนะตะแกรงตัดนะครับตัวนี้ตะแกรงตัดหกเหลี่ยมสวยๆนะครับ ตะแกรงตัดหกเหลี่ยมสวยๆนะครับผม นะครับ นะครับส่วนท่านไหนสนจิตสนใจก็สั่งได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ แปด ในราคา ชุดละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับผมราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับถ้า สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับผมสนใจติดต่อมาได้นะครับก็ ขอบคุณครับผมอ่า ชุดนี้ก็ไปลงร้านอาหารนะครับที่อมตะนครนะครับลงร้านอาหาร อมตะนครนะครับลูกค้าสั่งไว้นะครับ ก็ สำหรับ รีวิวครั้งนี้ก็ ขอบคุณครับ